วันนี้มาคุยเรื่องใกล้ตัวมาก ๆ ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือเรื่องของโรคหลอดเลือดสมอง หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าสโตรกนั่นเองครับ หลายคนอาจจะคิดว่า โอ้ยมันเรื่องไกลตัว แต่เอาจริง ๆ คือมันใกล้กว่าที่เราคิดเยอะเลยนะ ลองนึกภาพตามนะครับ สมองของเราเนี่ยก็เหมือนกับ CPU คอมพิวเตอร์ที่โคตรไฮเทคเลย มันทำงานตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุดพัก แม้กระทั่งตอนเรานอนหลับก็ยังคงทำงานอยู่ และเชื้อเพลิงที่ใช้ในการทำงานก็คือเลือด ที่มีออกซิเจนกับสารอาหารเต็มไปหมด ทีนี้ถ้าเกิดสายส่งเชื้อเพลิง ก็คือหลอดเลือดมันมีปัญหาขึ้นมาล่ะ มันก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ที่ไฟตกพรึบ หรือบางครั้งไฟก็ช็อต อาการสโตรกก็คือเหตุการณ์แบบนั้นแหละครับ เมื่อหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองมันมีปัญหา ไม่ว่าจะตีบตัน หรือแตกทำให้เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงสมองได้อย่างเพียงพอ และถ้าเซลล์สมองขาดเลือดไปเลี้ยงแค่ไม่กี่นาที มันก็เริ่มตายแล้วนะครับ อาการของสโตรกจำง่ายๆเลยครับ เขาจะมีวิธีให้จำด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า BEAST B คือ balance คือการทรงตัวผิดปกติ อยู่ดีๆ ก็เซไปเซมา E คือ eyes คือการมองเห็นมีปัญหา มองเห็นภาพซ้อนหรือตาพร่ามัว F คือ face คือใบหน้าอ่อนแรง หรือมีอาการปากเบี้ยว ลองให้คนที่เป็นยิ้มดูจะเห็นชัดเลยว่า ยิ้มได้ไม่เท่ากัน Arm คือแขนและขาอ่อนแรง อาจจะยกแขนขึ้นไม่ไหว หรือยกแล้วตก S คือ speech คือการพูดมีปัญหา พูดไม่ชัด พูดติดติดขัดขัดๆ หรือพูดไม่ได้เลย T คือ time คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าสังเกตเห็นอาการเหล่านี้ ให้รีบพาผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะทุกวินาทีมีค่ามากๆนะครับ แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดสโตรกล่ะ ก็เหมือนเราขับรถไปเติมน้ำมันนะครับ ถ้าเราเติมแต่น้ำมันดีๆ สะอาดสะอาด เครื่องยนต์ก็ทำงานดี แต่ถ้าเราเติมน้ำมันที่มีตะกอนเยอะๆ เติมแต่น้ำมันคุณภาพต่ำๆ สักวันมันก็พัง ร่างกายของเราก็เหมือนกันครับ สาเหตุหลักๆ ก็มาจากไลฟ์สไตล์ที่เราใช้ชีวิตกันอยู่ทุกวันนี่แหละครับ กินอาหารมันๆ ของทอด ของหวาน ของเค็มจัดๆ พวกนี้ทำให้ไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นตัวร้ายอันดับต้นๆเลย บางคนก็ไม่ค่อยออกกำลังกายเลย ก็เหมือนเอาเครื่องยนต์ไปจอดทิ้งไว้เฉยๆ ไม่ได้ดูแลไม่ได้warm up รวมถึงเรื่องของความเครียด เครียดมากๆ ก็ทำให้ร่างกายรวนได้เหมือนกันนะครับ และที่สำคัญ การสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์ พวกนี้ก็เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดโรคนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วเราจะป้องกันได้อย่างไร มีสติก่อนสตาร์ทครับ ไม่ผิด มีสติก่อนสโตรก 1. ควบคุมอาหาร ลดอาหารมันๆ หวานๆ เค็มๆ หันมาทานผัก ผลไม้ ธัญพืชไม่ขัดสี และเนื้อปลาให้มากขึ้น 2. ออกกำลังกาย หาเวลาออกกำลังกายอย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน สัปดาห์ละ 3-5 วัน จะเดินเร็ว วิ่ง โยคะ หรือปั่นจักรยานก็ได้ 3. จัดการความเครียด หาเวลาพักผ่อน นอนหลับให้เพียงพอ และทำกิจกรรมที่ทำให้เราผ่อนคลาย 4. ตรวจสุขภาพสม่ำเสมอ ไปตรวจสุขภาพตามที่คุณหมอนัด เพื่อดูค่าความดันโลหิต ระดับน้ำตาล และไขมันในเลือด สรุปง่ายๆนะครับ โรคสโตรกไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป มันเหมือนกับระเบิดเวลาที่ซ่อนอยู่ในร่างกายเรานี่แหละครับ ถ้าเราไม่ดูแลตัวเอง ก็เหมือนเราไปเพิ่มเชื้อให้ระเบิดมันทำงานเร็วขึ้น แต่ถ้าเราดูแลตัวเองดีๆ กินดี ออกกำลังกายดี ก็เหมือนเรากำลังถอดชนวนระเบิดนั้นออกไป เพราะฉะนั้นวันนี้กลับไปดูแลสุขภาพกันให้มากขึ้นนะครับ เพราะสุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องสร้างเอง